พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช 2564 ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 พระพุทธมหาราชปริวัติและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิแล้ว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะและกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว ทรงทอดผ้าไตร พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์สดับปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต การนี้ครับพระราชทานพระบรมราชโองการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเข้าเฝ้ารับเสด็จด้วยครับ ก็เป็นครบรอบ 5 ปี
ครับ
วันสวรรคตนะของในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับที่มี
ครับ
เรียกว่ามีบุญคุณกับคนไทย
ครับ
นะครับอย่างยิ่ง นะครับก็เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ 13 ตุลาคมนะครับ